สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จูงกะ
ยุงกะ
เอาเอาเอาผ้าองค์อะไรเดี๋ยวมันนี่นั่นโอ้หมวกเนี่ย
กะสวัสดี
เอาผ้าออก
เอาหมวกออกแน่เอาออกทำไมกลัวโควิดเนาะ
โอ้โห
ไม่มี
โอ้โห
ไม่มีหรอกค่ะ หมดเจ๊งหมดเจ๊ง
อ่ะ เนี่ยครับ ยายเข้ามาจากเลี้ยงทำอะไรนะยาย
ยายมาฝั่งนี้
มาทำมาจากอะไรนะเลี้ยงควายเอาน้ำ
เลี้ยงวัวเอาน้ำให้ยาย
เลี้ยงวัว อ่า
ไม่
อ่ะอ่ะ
งบไปข้างหน้าโตข้างหน้า
โอ้เจริญนะยายเอ้ย
โอ้ยดุกดิกไม่
อืม อืม
ไม่หนูไม่ได้พามา
ของทำบ่
ก่อนเป็นสระ
ก็เลย พี่ชายอ่ะแกก็ตาไม่ค่อยดีแกก็ปลูก
คุณยาย
อืม
ต้นจิก
ตอนนี้มี
มันมันร้องแต่มันบ่นให้มัน
บนบนมายังไง
บ่นให้มันว่า
ว่าไงฮะ
จะมาร้องทำไมจะมาบอกทำไมบอกไม่เห็นออกเลย
อืม
วางงี้ไม่ต้องร้องแล้ว เงียบเลยนก
เงียบเลยป่ะ
เงียบ
อ้าว
นี่ก็ไปเมื่อเช้านี่ไงนกนี่ไงนกอยู่หน้าบ้านยาย
นะ
ไปตามเมื่อเช้า
นกตัวเดิมนะ
นี่ไม่รู้นกอะไรมันเป็นรังมันก็ไปตื่นหน้าบ้าน
เหรอ นะ
ตรงดอกไม้พระเทศ
ไม่ไม่มาร้องให้ฟังแล้ว
มันหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
บน
อืม บน
มันก็เจ็ดห้าเจ็ดห้าเนาะมันไม่ร้องสามตัวเรามันร้องเจ็ดห้าเจ็ดห้าก็เลยบอก
อืม
พระครูไม่เห็นหน้ายายนะ
ไม่ต้องมาโกหกหรอกวาง
ไม่ใช่ว่าจะออกมาออกงวดนี้ไหมล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ฮะ
ใครจะไปรู้เนาะ
อืม
ถ้ารู้ก็ขายวัวขายควายซื้อไปจะได้รวย
<laughs> รวยแล้วเนาะยาย
มันร้องยังไงนะยายก่อนห้าเจ็ดห้ากันเลยนะ
แต่ก่อนมันร้องห้าเจ็ดห้าก็เลยถามมัน เพราะว่าตายายเอ้ยและไอ้สองบอกแต่สามตัวและไอ้สองตัวเขาก็เลยบอก เก้าเจ็ด ก็ซื้อตามจนขนาดเลขอันยังซื้อตามเลยยังไม่ออกอีก
ก็เลยมาร้องเมื่อวานอีก
ร้องต่อมวดนั่นแหละเขาร้องอีกสองสามวันก็เลยบุญให้เขาบอกว่าไม่ต้องมาร้องเลยไม่ต้องมาบอกเลยโกหกวางนี้
เขา
แกหายไปเลยนกนั้นน่ะ
คุณยายบอกว่าบอกไม่ถูกอย่ามาร้องอีกอย่ามาบอกอีก
อย่ามาร้องอีก
ก็หายไปเลยนก
ไม่ต้อง หายไปเลย
เขาเขามาบอกตัวไหน
เขาก็อาจจะอยู่นี่แหละแต่เขาไม่ร้อง
อืม
ครั้งครั้งสุดท้ายละล่าสุดนี่มา
เขาก็ร้องเจ็ดห้าเจ็ดห้า
อ๋อเจ็ดห้าตัวเดิม
มาร้องว่าว่าไงยาย
ยังตัวเดิมอยู่
เจ็ดห้าเหมือนเดิม
ก็เลยบอกว่าเขาโกหก
มันจะออกงวดนี้แหละยาย
อืม
ไม่รู้ไม่รู้มัน
อืม
ก็ไม่รู้เนาะ
ออกตอนไหนเนาะถ้ารู้เราก็ซื้อเยอะๆจะมาซื้อทำไมยี่สิบสามสิบเนาะ
อืม คุณยายทินนะครับ ประวัติถูกเลขนานเยอะ
ไหนดูตัวเลขของยายอีกสักรอบ
ถูกจนเจ้ากลัว
เจ้าดะ
ถูก
<laughs> ถูกจนถูกจน
ถูกจนว่าคนบ้า
ถูกถูกจนเขาบอกว่ายายบ้า
ถูก ยายบ้า
ยายบาถูกแต่หวย
ถูกหวย บ้าถูกหวย
อืม
บา
<laughs>
บ้าก็ช่างคนบ้าถูกหวย
ถูกหวย
เนาะ
อืม
นี่นะครับ
เขาเรียกอะไรก็เรียก
อืม
เจ็ดมกรา
ไปเราก็มีความสุข
อืมถูก
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ของเราเนาะ
อืมถูกน้อยถูกมากก็ถูกดีกว่าไม่ถูกนะยายเนาะ
ห้า อันนี้เป็นตัวเลขที่ร่างทรงมานั่ง
ดีว่าไม่ถูก
ดีกว่าไม่ถูกเด้อ
ครับคุณ
ตั้งแต่ต่องวดนะครับ
คุณยายทินชอบนั่งสมาธิเอาเลข ให้ถามจริงๆอ่ะ
ไม่ร่างทรงเขานั่ง
แต่ก็มานั่งด้วย
คือครูบาอาจารย์แต่นั่งกับแกแต่เราไม่ได้นะแต่แกแบบแกจะพูดออกมาไง
จ้ะ
เราคือไปนั่งฟังเลย
อืม
ไปนั่งฟังแก
แกไปนู่นแกไปบ้านสองห้องแกไปได้ที่นู่นเลย
อืมนั่งเอาเลย
แกไปนั่งตรงที่เขาสร้างพญานาคไง
อืม
นั่งเอา แกก็ได้มาจากนู่นเขาก็เอาแต่แกไปนู่นแหละพอดีวันนั้นคิดไงไม่รู้ ลูกเขาไปรับมาว่าอยากให้มันยายมานอนเป็นเพื่อนแม่สักสองวัน
อืม
นั่นแหละแกก็เลยมาที่จอมปลวก
อืม
นี่เจ้าของบ้านเขาปวดหัวก็เลย แกนั่งไม่ได้ก็เลยกลับไปที่บ้าน ก็ไปนั่งที่ศาลตายายที่บ้าน
อ๋อพอนั่งปุ๊บก็ปูเข้า
แกนั่งตั้งเกือบสองชั่วโมงมั้ง
อืม นี่ปูองค์ลงปูลง
ถึงว่าปูลง ปูลงว่าถามว่าองค์ไหนลงแกบอกว่าตะกระตะกระ
แล้วตะโกนบอกเลขด้วย
ตะกระ
ตะกระก็ศาล ตายายศาล
ศาลที่จอมปลวกใช่ไหมยาย
ศาลเจ้าที่ไม่ที่บ้าน
อืม
คนละที่
มันคนละ
ที่วัดบ่
อ๋อ
บ้านยายน่ะ
บ้านยาย
ที่
อ๋อ
มีมีศาล
บ้านยายศาลตายายที่บ้าน
ศาลยายที่บ้าน
อ๋อศาลตายายที่บ้าน
ศาลตายายศาลประจำหมู่บ้าน
ประจำบ้าน จะไปจำหมู่บ้านอะไร
มีเลขตัวเดียวบ่
ประจำบ้าน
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 ยายเลย
ประจำบ้านยายไม่ใช่ศาลประจำหมู่บ้าน
อืม
เออ
ศาลประจำหมู่บ้านนู่นอยู่ที่วัดหลวงตา
โอ้ทีนี้ก็เข้าปุ๊บบอกเลขสี่แปด
แกตะโกนดังๆแล้วตัวเองก็นั่งทำสมาธิก็สะดุ้งสะดุ้งก็เลย
ตะโกนดังเลย
สะดุ้งเจือกขึ้นมาเลย
หัน
สะดุ้งเลย
เลยหันมาถาม ว่าองค์ไหนลงถามว่าองค์ไหนลงแกบอกว่าตะกระตะกระ
ตะโกนบอกตัวเดียวนี่บอกยาย
ตัวเดียวนี่แหละทีนี้แกก็เลยให้ไปตามแม่ดองอะมาแม่ดองเขาเป็นคนลาวเนาะ
แปด แปดสี่ อ๋อ ครับ
แกก็เรียกมิกเลี้ยวมิกเลี้ยว
อืม
ไม่ดองไม่ดองเล่า
ไม่ดองไม่ดองเหล้า
แม่ดอง
แกก็พูดเขมรแหละตามมิกเลี้ยวมาตามมิกเลี้ยว
เลี้ยวก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็
เดียว
เหล้า
พอดีลูกก็โทรตามแกก็ขี่รถมา
อืม
เขาก็ บอกกับดองนะว่าเจ็ดหนึ่งกับ
อืม
สี่สองห้า
อ๋อนี่ร่างก็บอก
สี่สองตอนหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดด้วยกับสี่สองห้า สรุปแล้วเลข
อันนี้แม่ดองบอก
แม่ดองเขาบอกกับแม่ดอง
อ๋อ อ๋อเขาบอกไม่ลงอืม
อ๋อเขาบอกกับแม่ดอง แต่ตอนตะโกนนี่ตะโกนแปดสี่
ตะโกนแปดสี่ตะโกนคนเดียวทีนี้ก็เลยได้ยินแน่
อืม
อืม
มันสะดุ้งเนาะโอ้ทำไมแต่ตะโกนเสียงดัง
ดังมากเลย
ดังจนออกมาแล้ว
แปดสี่
<laughs>
ดังนั้นอีก
กลางคืนเนาะไม่ได้กลางวัน
โอ้ โอ้โหดัง
ที่ปันพูดดังเลยแปดสี่
แกนั่งเงียบสงบ
แปดสี่ ดังมากเลย
ก็เลยแกก็ตอนแกจะไปบ้านนะจะไปส่งแกจะบอกว่า
อืม
แม่ไปไปนั่งทำสมาธิที่บ้านสองห้องอ่ะ
จ้ะ
แม่ตะโกนอย่างนี้แหละจำมาไว้นะแกวางงี้แกก็ไปบ้าน
ถ้า อืม
อืม
แกบอกว่าถ้าจะให้แม่มาอีกก็คือวันวันหวยจะออกแกว่า
อืม
ไม่รู้จะมีใครไปรับแก
อืม
ปันหัวจะ
มีเลขสี่นำเสื้อของแม่อยู่
อืม
อ๋อมีเลขสี่ด้วย
หมายเลขสี่อยู่ไหน
นี่ไงสี่ตรงนี้ไงแปดสี่นี่ไง
แปดสี่
อันนี้หนึ่งห้ากับสองห้านี่
อ่ะ
คุณยายเห็นที่จอมปลวก เมื่อสักครู่นี้เนาะ
ค่ะที่บ้าน
เอายาย ยายสรุปให้เลขที่ยายจะซื้อตัวไหน งวดนี้ถูกทุกงวด
ก็ยังยังไม่ได้ฝันยังไม่ได้อะไรก็ยังสรุปไม่ได้
นี่ อ่ะขอขอดูก่อน อันนี้คือหนึ่งหนึ่งห้ากับสองห้าที่ชอบที่เห็นที่จอมปลวกนี่ จะซื้อไหมงวดนี้
ซื้อ
ซื้อซื้อเอาก่อน เนี่ยยายจะ
หนึ่งห้ากับสองห้าต้องซื้ออยู่แล้ว
ต้องซื้ออยู่แล้วใช่ไหม
ถ้าถ้าเราจะเอาหนึ่งห้าเราก็ซื้อซื้อขึ้นซื้อลงก็คือหนึ่งสี่ด้วยเนาะ
อ๋อหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสี่ด้วย
สี่ซื้อขึ้นซื้อลง
สี่สี่ ซื้อขึ้นซื้อลง
ชอบเลยถ้า ถ้าวิ่งนะ หนึ่ง
ไม่ชอบเล่นวิ่ง
เอาไม่ชอบวิ่ง
ไม่
ไม่
วิ่งอ่า
ชอบเรื่องวิ่งอ่ะ
เคยเล่น เลขวิ่ง
อ่า โอเคเอาประมาณนี้เนาะเลขชอบ
ก็ประมาณนี้เนาะ
จ้าจ้าขอบคุณ
ก็ยังไม่จริงจังอะไรหรอก
รอวันก่อน
ไม่ได้ฝันอะไรเลย
เนาะ
พี่พันถือดิเอาให้พี่พันถือ
ยายยังไม่ได้ฝัน
เอายายถือหน่อยจ้ะยายถือให้
ถือคุยกันเลยพี่พันคุยเลย
จ้ะ ครับเนี่ยคุณยายก็บอกว่าจะซื้ออยู่แล้วนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนี่ย ยายบอกว่าต้องซื้ออยู่แล้วเห็นที่จอมปลวกเมื่อกี้นี้ไปมองเฉยๆบอกวันนี้วันพระด้วย
ไปมองจุดเนียงจุดธูปนะร้านก็จุดธูป
โอ้
จุดธูปแล้วไปลาเอาของที่เราไปเส้นไหว้ออกด้วย น้ำดมน้ำแดงอะไร
อ๋อ พอไปปุ๊บมองเห็นเลย มองเห็นเลยใช่ไหมครับ
มองเห็นไงก็ถ่ายก็เขาก็ถ่ายไว้อยู่
ก็เห็นหนึ่งห้าสองห้าเลยนะ
ร้าน
เห็นแค่นั้นเอง
เห็น เห็นแค่นั้นแหละ
อ๋อ หนึ่งห้าสองห้า
แต่ร้านมันบอกเห็นสี่ห้าแต่ตัวเองทำไมไม่เห็นเลขสี่มันเห็นเลขห้า
อ๋อลานมองเห็นสี่ห้า อันนี้แล้วแต่ใครจะเห็นเนาะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมันไป
จะชื่อดวงยายดีกว่าเพราะยายถูกเลขบ่อย
เนาะ
มันไม่แน่นะถูกบ่อยเพิ่ม
เอาตามยายเนาะ
เพิ่มมันไม่ฟุกอีกก็ทำไง
อ่าครับเราโคบ้าตามยายสักวันเลยเนาะสักงวด
บ้าตามยายทั้งหมด
เดี๋ยวไปบ้าตามสุดท้ายเดี๋ยวหมดนะ
บ้าตามยายนะ <laughs> บ้าตามยาย
ไปบ้าตามยายเดี๋ยวหมดหมดนะสุดท้ายอ่ะ
ถ้าถูกมาก็บอกว่า บอกแล้ว
อืม
บ่อยเชื่อยายบ้านี่มันเขาจะว่าอย่างนี้นะ
<laughs> บอก
โอ้
รวย
ไม่ว่าใครหรอก
อ่า
นัดบอกเขาว่าแปดหกหกแปดยังไม่มีใครซื้อตามเลยเพราะว่ามันใครจะมาถูกคนบ้าอะไรคนเดียวถูกงวดเนาะไม่มีใครเชื่อ
ก็ เฮ้ย บอกว่าจะไม่ใช่สามตัวด้วยบอกว่าที่ผ่านมานะ
พอเมื่อเช้ามามามากราบศาลตายายเขาบอกว่า แกบอกอยู่หกแปดแต่ไม่เชื่อแกเขาว่า
อืม
เออคนนู้นมาเขาบอกอยู่แต่ไม่เชื่อแก จะเชื่ออะไรกับคนบ้าเนาะ ไม่ต้องเชื่อหรอก
บ้าก็บ้ายายบ้าถูกหวยนี่
บ้าถูกหวย
เนาะ
บ้าความรักบ้าความรั
หายากเลยเนาะ
บ้าถูก
ก
บ้าถูกหวย
หวยนี่ผมผมก็อยากบ้าเหมือนกัน
อ้าวบริษัทอยากบ้าบ่
เอา
อยากบ้าถ้าบ้าถูกหวยนี่
เอาเอาสันติกันอยากบ้าด้วยนะโอ้ติดพันก็อยากบ้าเหมือนกันเนอะบัดนี้
ถ้าบ้าถูกหวยนี่ผมก็อยากบ้าเหมือนกัน
บ้าถูกหวย บ้ากัน
ไม่ต้องบ้าไปทำร้ายใครเนาะบ้า
บ้าถูกหวยเนี่ยแหละ
บ้าถูกหวยเนี่ยโอ้
ถูกเลขเลย อืม อ่ะ
เมาแล้ว
อ่ะ
เนี่ย
ผู้ชายโชคใหญ่บอกเอฟ
นั่นไงที่หมดติงเตา
ซีหน่อยว่าโชคใหญ่นี้หนูจะซื้อเลขอะไร ที่หนูเห็นนั้นเลขอะไรนะที่
นะ
สองหก
อยู่ในจอมปลวกอ่ะ
ตอนจุดธูปมันเห็นหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าใช่ไหม
ทีนี้ตอนที่เลขร้อยบอกว่าเนียงถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอาหนึ่งห้ากับสองห้า
เลขลอยด้วย
เลขลอย
ก็แก
คุณยายอยู่ข้างหลังหนูแล้วขนลุก บอกว่าหนูจะได้โชคใหญ่
เลขลอยโอ
เอฟ ซี นะคะห้นึ่งห้า
ไม่ถ้าได้ได้ใหญ่ไม่ได้หรอกห้าสิบยี่สิบเองไม่ได้
กับหนึ่งเก้า
เองจะได้ใหญ่
จะได้โชคใหญ่
ได้ร้อยล้านเลย
โอ้โห
โอ้โหร้อยล้าน
อย่างน้อยสองสามหมื่นหรือไม่เป็นแสนนะนี่เคยได้มาแล้วนี่
อืมเคยได้ขนาดนั้นเลยบ่
อืมใช่ใช่ใช่เคยได้แล้ว
เคยได้มาแล้วนี่
โอ้เคยได้มาแล้วบ่นี่
เคยได้
โมแกโมทำเคยบาน
เคยได้บ่
เคยได้
เคย
ได้เท่าไหร่
คนที่ฝันนี่เคยได้
เคย
หลักแสนนะ
หลักแสน
แสนเท่าไหร่นะตอนนั้นอ่ะที่เราไปอ่าต้น
ได้ห้าแปดได้ห้าแปด
ห้าแปด
อันนั้นรางวัลที่สาม
ที่เรา นั่นแหละรางวัลที่สามเนาะตอนนั้นเนาะ
อ๋อรางวัลที่สาม
ได้รางวัลที่สามตัวนั้น
ใช้หมดยังเงิน
ยัง
ใช่ไหมจ๊ะยืมหน่อย
ก็
สั่งบ้าน สั่งบ้าน
ถูกน้ำมาถูกยายทินแล้ว
เอางวดนี้
มีมีคนทักอย่างนี้ประจำนะ
ถูกแล้วค่ะ
อืม
อ๋อ
ตอนนั้นอาจารย์กอยก็ทักหนู
ปีนี้หมด
อ๋อทักเหมือนกัน
ใช่ก็หนูได้รางวัลใหญ่จริงๆ
อาจารย์โกยทัก
อืม
ทักเออ
หนูได้ถูกรางวัลนี้คุณยายก็คนที่สองที่มาทักหนู
อืม
ยายทักผมบ้างเหรอ
<laughs>
ค่ะใช่ยายพูดถูกหมดเลย
อืม
บอก
ใช่ไหมคะ
ถ้าเคยถูกหวยเยอะก็ยังรู้เลยนะ
อืม
มีเมียนองค์นงโคลนกี่พอ
องค์บ่
โอ้มีองค์อยู่ในตัว
แกมีองค์ด้วย
อ๋อมีองค์
ถ้าหนูไปนั่งใกล้ๆยายจะจะจะรู้ไหมคะเนี่ย
ไม่มันมันมันอยู่ที่จิตมันสัมผัส
มันอยู่ที่จิตสัมผัส
อยู่ที่จิตเนาะ
ยายสัมผัสได้
องค์มีองค์ไหมยาย
มี
เชิญองค์ลงเลยมั้ยเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เหรอต้อง
ต้องมาเป็นเวลา
ต้องมาเป็นลา
ต้องมาเป็นเวลา
ยายสัมผัสว่าหนูมีองค์
ตอนคืนวันหวยหวยหวยจะออกกุมารก็เข้าสิงแก
นู้นปักมี
นายมันจะไร
โอ้นี่น่ะ
โน่น
เข้าฝันแกเออ
มีกุมารเข้า
เลขที่จอม
ยายน่ะ
เขามีกุมารด้วยนะ
เกรนะมันจะไรปันตัดซิดยำ
กุมารน่ะ
อืม
ซอยลังซอยตัดซิดเลย
แกเลี้ยงกุมารนั่นยาย
โอ้
อืม
ยาย
อืม
เฮ้ย
ไปดูบ้านแกติดของเต็มเลยนะ
คนใบหวยว่าไอ้เจ้าแม่ใบหวยระวังนะเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
<laughs>
ดองนะพอดองนะ
ดองเขาว่าแกนะ
ลองว่าแก
ดองไม่เป็นไร
ดองกันไร
แกปากแกอย่างนั้นแหละทีนี้มั่วแกไม่เคยซื้อหวยแต่งวดนี้แกถูกหวย
เออปากหมา นั่งกีเตราว่ะงวดนี้
แกทำบุญหมดเลยนะแกถูกหวยแกอยากทำบุญอยากทำบุญ
เออ
เออ
โอ้ยวิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาดอง
ตาสิทธิ์นะตาสิทธิ์นะ
เออทีนี้ไอ้แตงบอกว่าตามหายายทำไมจะให้แกใบหวยให้
ดองเขา
อืม
ฝันฝันแกว่าแกฝันฝัน อีพ่อฝันแบบไหน ว่าแก้ผ้าไปต้อนรับบุญไปทำบุญอะไรไม่รู้แก้ผ้าหมดเลยแล้วก็ถือธงไอเราก็ตอบว่าธงก็หก แล้วจะบอกเอามือมาไอ้นี่ก็โปกเองไอ้นี่ก็โปกก็เป็น
เป็ด
เป็ด
พ่อซื้อไปเลย
เอา
อย่าให้เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
หกแปดถูก
หกแปดก็ถูกอีก
นะแกว่าแกไม่เคย
ถูกอีก
หกเป็ด
ซื้อหวย
เออ
เอาถูกอีกเนาะ
ไม่เคยซื้อหรอกแกไม่
เออ
แกไม่
แกไม่เคยซื้อ
เคยซื้อหวย
เคยซื้อแกไม่เคยเชื่อ
หวยดอก
อืม
อืมทีนี้เชื่อแล้วเนาะ
แต่เมียแกเล่นแต่เมียแกน่ะเล่น
อืม
ทีนี้คงจะเชื่อแล้วมั้งเนาะยาย
ทุกวันแกไม่กล้าพูดด้วยเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม แต่ก่อน หมอดูก็มาเดาหูคีหูด่าง
แต่พูดเก่งนะตาสิทธิ์นะ
อีกหน่อย เออซื้อไปซื้อไปมีวัวขายวัวมีที่ขายไหมขายไหม ซื้อซื้อไปเย เยอะๆเยอะๆจะได้เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มกันวะทีนี้เราถูกทุกงวดทุกงวด เป็นไงเมียก็เมียเขาไม่ถูกเนาะแกบอกเป็นไงพากันดองต่อดองเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มเรื่องอะไรฉันได้ตั้งสองร้อยเอามาเบียร์สามขวดสาม
ดอกแกตลกนะ
เรื่องอะไรฉันเหลือแต่หมอย ฉันได้ตั้งสองร้อยเอามาเอามา
ยายหมวยแล้ว
อืม